การเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษเขต 5 ในวันอาทิตย์ที่ 28 กันยายนนี้นะครับบรรดาคอการเมืองก็ต่าง เฝ้าติดตามสถานการณ์หรือวิเคราะห์การเมืองกันอย่างเข้มข้นนะครับเพราะนี่เป็นเวทีแรกที่จะมีการประลองกันระหว่างพรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่งขณะนี้ก็ถือว่าเป็น แกนนำหลักสำคัญของรัฐบาลโดยมีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งต่อสู้กับพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเป็นพรรคฝ่ายค้านนะครับตัวผู้สมัครเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับดูก็เป็นการแข่งขันกันอย่างสมน้ำสมเนื้อนะครับเพราะว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับส่งคุณจินตวรรณไตรสรณกุลนะครับก็ เป็น ตระกูลที่ ถือว่าเป็นคนดังในศรีสะเกษนะครับแล้วก็เป็นญาติกันกับคุณไตรสุรี นะครับที่จะเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีของคุณอนุทินนะครับ ทีนี้การสู้กันครั้งนี้เนี่ยแน่นอนว่าเพื่อไทยเนี่ยก็ส่งคุณภูริกาสมหมายนะครับลูกสาวของคุณอมรเทพนะครับสมหมายซึ่งสสเนี่ยนะครับได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้ถามว่าการสู้กันครั้งนี้เนี่ยครับ มันจะส่งผลอะไรเป็นตัวชี้วัดอะไรนะครับ ก็ มันก็เป็นการสู้กันให้เห็นว่า คือภูมิใจไทยเนี่ย ก็ยอมไม่ได้นะครับเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีศึกแห่งการชี้วัดชะตาในอนาคตว่า ทั้งสองพรรคนั้นจะยังคง สร้างกระแสความนิยมในพื้นที่ภาคอีสานได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเพราะถ้าใครคนใดคนหนึ่งหรือพรรคใดแพ้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ความนิยมความมั่นใจ ใน ความนิยมต่างๆนะครับกระแสเนี่ยมันจะส่งผลไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าทันทีคือหมายถึงว่าภายใน4 เดือน ข้างหน้าเนี่ยนะครับหลังจากมีการยุบสภาแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ทั้งความนิยมนะครับตลาดสสอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการประเมินกันตรงนี้อยู่พอสมควรมันส่งผลต่อความนิยมต่างๆหรือคะแนนนิยมของพรรคทั้งสองฝ่ายนะครับอย่างพรรคภูมิใจไทยครั้งนี้ถ้าเราดูโดยสภาพแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นต่อนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่อีสานใต้อีสานใต้เนี่ยเป็นจุดใหญ่เป็นแกนใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยนะครับที่จะส่งมารุกแม้ว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับศรีสะเกษเนี่ยเพื่อไทยจะกวาดเก้าอี้ได้มากกว่าแต่ว่าเป็นการสู้กันกับ พรรคภูมิใจไทยครั้งนี้เนี่ยนะครับก็พรรคภูมิใจไทยเมื่อได้เป็นรัฐบาลเต็มที่กระแสความนิยมในอีสานใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดชายแดน กับ กัมพูชาที่มีการสู้รบกันเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยภาพลักษณ์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าพ่ายแพ้ในเรื่องของกระแสมากพอสมควรนะครับแล้วก็มีสส ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแปรพรรคด้วยครับ ในครั้งการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีที่คุณอนุทินได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับถึง2คนด้วยซ้ำไปนะครับมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่ากระแสของพรรคภูมิใจไทยเวลานี้เนี่ยกำลังพุ่งนะครับและก็จะพยายามสร้างความนิยมตรงนี้เพื่อให้ส่งผลไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับที่จะยุบสภาภายในอีก4เดือน ฉะนั้นเนี่ยภูมิใจไทย ต้องเต็มที่นะครับเพราะถ้าแพ้เนี่ยแน่นอนว่าในกระบวนการในการที่จะ ไปสร้างความเชื่อมั่น ให้กับสสในเขตอื่นๆเนี่ยมันก็จะอาจจะดูเป็นหนึ่งว่า ถ้า มีกำลังขนาดนี้มีอำนาจขนาดนี้แล้วยังแพ้อีกเนี่ยมันจะทำให้สสอื่นๆที่ จะตัดสินใจเข้ามาสังกัดพรรคภูมิใจไทยก็อาจจะใจฝ่อไปได้นะครับแล้วก็มันจะทำให้รู้สึกว่าเรื่องนี้มันจะถูกนำไปขยายผลได้ก็แน่นอนแหละครับว่าประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการสู้รบกับ กัมพูชานะครับซึ่งเป็นประเด็นที่ให้เห็นว่า เป็นการสู้กันเลยว่าเพื่อไทยเนี่ย ถูกกล่าวหาแล้วครับว่า ทำให้เกิดการสู้รบ อาจจะทำให้เกิดการเสียดินแดนอะไรอย่างที่ว่าที่มีการพูดหรือมีการโจมตีกัน ถ้าพรรคภูมิใจชนะพื้นที่ตรงนี้ก็อาจจะไปขยายความได้ว่าเห็นไหมครับคนชายแดนเนี่ย เลือกภูมิใจไทยเพราะเห็นว่าเพื่อไทยเนี่ย ทำให้เกิดปัญหาได้ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็จะสร้างกระแสเหล่านี้ ไปจนถึงการเลือกตั้งข้างหน้านะครับเป็นการสร้าง จุด ด้อยให้กับพรรคเพื่อไทยในพื้นที่อีสานและคนทั้งประเทศต่อไปนะครับและขณะเดียวกันก็สร้างความเชื่อมั่น ได้อีกด้วยซ้ำไปในขณะเดียวกันถ้าเพื่อไทยชนะขึ้นมานะครับก็จะไปสร้างความนิยมไปแก้ต่างประเด็นเรื่องของคนชายแดนไม่เลือกเพื่อไทยได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าชนะขึ้นมาก็เห็นว่าคนชายแดนเองนะครับก็ยังมีความมั่นใจต่อพรรคเพื่อไทย นะครับก็จะมองเห็นว่าประเด็นที่ถูกกล่าวหาเรื่องทำให้เสียดินแดนอะไรต่างๆก็จะได้รับการถูกอธิบายมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ กระแสความนิยมของพรรคก็ถือว่ายังไม่หดหายไปแม้ว่าการเลือกตั้งที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยจะสามารถกู้หน้าได้โดยที่เอาชนะพรรคส้มไปได้นะครับแบบถล่มทลายแต่ว่าทั้งหมดนี้นะครับก็ยังไม่ได้ช่วยให้เพื่อไทยดีขึ้นแต่ว่า มันยังมี พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็ยังมีการพูดกันถึงว่ามันอาจจะมีความนิยมของพรรคไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปมากและถ้าชนะที่ ศรีสะเกษได้อีกนะครับเพื่อไทยก็จะเป็น จุดที่พรรคเพื่อไทยเองจะฮึดขึ้นมาสำหรับการเลือกตั้ง ใน 4 เดือนข้างหน้าได้อีกนะครับเพราะว่าเวทีตรงนี้เนี่ยเป็นเวทีที่ จะเป็นสิ่งที่จะต้องไป นำไปขยายผล นะครับในการเลือกตั้งครั้งหน้ากันทั้งสองส่วนโดยเฉพาะเป็นจุดอ่อนของ พรรคเพื่อไทยที่จะต้อง อธิบายเรื่องของ ปัญหาชายแดนนะครับหรือคลิปที่คุณแพทองธารเนี่ยนะครับที่คุยกับ นายวุ้นเส้นเนี่ยนะครับเพื่อจะได้ไปอธิบายสำหรับการ เลือกตั้งครั้งหน้านะครับเพราะว่าถ้าเวทีตรงนี้ชนะเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะทำให้ประเด็นเหล่านี้อาจจะ ดูเหมือนว่า ลบล้าง ข้อกล่าวหาต่างๆได้ไป ไม่มากก็น้อยสำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับนั้นเนี่ยเกมเนี้ยมันถึงมีความน่าสนใจนะครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะ เดินหน้ากันอย่างไรนะครับคือ ทั้งสองพรรคนะครับ ใส่กำลังกันเต็มที่ พรรคภูมิใจไทยนะครับคุณอนุทินนะครับ ซึ่งเป็นนายกขณะนี้ก็เดินหน้าเต็มที่ ไปหาเสียงไปปราศัยเต็มที่ไม่เปิดชายแดน นะครับปิดยาว นะครับในขณะที่ พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งก็จะลงไปแต่มีข้อด้อยตรงที่ คุณทักษิณชินวัตรนะครับติดคุกอยู่ไปช่วยไม่ได้แต่ว่าการมาติดคุก ของคุณทักษิณเนี่ยนะครับก็เพื่อไทยก็พยายามจะพลิกเป็นโอกาสเหมือนกันว่าเป็นนักต่อสู้นะครับก็ต้องดูนะครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ตรงนี้นะครับ จังหวัดศรีสะเกษเนี่ย มันก็จะเป็นโมเดล ให้ทั้งสองพรรคไปใช้ในการเลือกตั้งนะครับแต่ว่าการเมืองไทยต้องมองยาวๆนะครับเพราะว่า มันมีปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วนะครับฉะนั้นเนี่ยณนาทีนี้ถ้าเรามองกันถึงจุดตรงนี้นะครับ ทั้งเพื่อไทยและภูมิใจไทยการต่อสู้กันเนี่ยในครั้งนี้เนี่ย มันจะถูกใช้ไปเป็นโมเดลสำหรับการเลือกตั้งในอีก4 เดือนข้างหน้านะครับ